สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ซีรีส์ CRIME คดีพิศวงกับเกร็ดความรู้ทางการแพทย์ episode 4 หัวข้อ Multiple Personality Disorder โรคหลายบุคลิก ดิฉันนางสาวทัชกรพันพาณิชย์เป็นผู้ดำเนินรายการ ในวันนี้เราจะมาเล่าถึงอาชญากรชาวอเมริกันผู้ก่อคดีสะเทือนขวัญในยุค 70 แต่กลับไม่ต้องรับโทษที่เขาก่อ เพราะอะไรทำไมเขาถึงไม่ต้องรับโทษ เชิญติดตามได้เลยค่ะ ในปีคริสตศักราช 1977 เกิดเหตุล่วงละเมิดทางเพศขึ้นติดต่อกันหลายครั้งบริเวณมหาวิทยาลัยโอไฮโอ เหยื่อที่โดนล่วงละเมิดมีทั้งพนักงานออฟฟิศ พยาบาล นักศึกษา โดยผู้ร้ายได้ใช้อาวุธปืนในการข่มขู่และทำการข่มขืนเหยื่อ แต่ไม่นานเขาก็โดนจับได้หลังจากทิ้งลายนิ้วมือไว้ และผู้ร้ายคนนี้ก็คือบิลลี่ มิลลิแกน การจับตัวบิลลี่นั้นเป็นไปด้วยความราบรื่นจนทางตำรวจเกิดสงสัย จากนั้นหลายคนก็เริ่มสังเกตอาการผิดปกติของบิลลี่ เขามึนงงกับเหตุการณ์ทั้งหมด ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จำอะไรไม่ได้ เจ้าหน้าที่จึงได้ให้กระดาษและดินสอกับบิลลี่เพื่อให้เขาวาดรูป กลายเป็นว่ารูปที่ออกมาแต่ละใบมีระดับฝีมือต่างกันออกไปมาก ราวกับเป็นคนละคนวาด จิตแพทย์จึงได้เข้ามาประเมินและพบว่าบิลลี่มีหลายบุคลิกภายในตัว หรือที่เรียกว่า Dissociative Identity Disorder หรือ DID ซึ่งทุกครั้งที่เขาเปลี่ยนร่างวิธีการพูดท่าทางก็จะเปลี่ยนไปด้วย DID หรือโรคหลายอัตลักษณ์ จัดเป็นอาการป่วยทางจิตประเภทหนึ่ง เดิมมีชื่อว่าโรคหลายบุคลิกภาพหรือ Multiple Personality Disorder แต่ได้มีการเปลี่ยนชื่อเพราะอัตลักษณ์แตกต่างกับบุคลิก โดยทั่วไปคนเราสามารถมีความหลากหลายทางบุคลิกภาพได้และไม่จัดว่าเป็นโรค แต่คนปกติจะมีเพียงอัตลักษณ์เดียวเท่านั้นค่ะ และผู้ป่วย DID จะมีมากกว่า1อัตลักษณ์ในตัว ผู้ป่วยโรคนี้จะมีความผิดเพี้ยนในด้านที่เกี่ยวข้องกับสติ ความจำ เอกลักษณ์ของตัวเอง และการรับรู้สิ่งแวดล้อมรอบตัว เพราะในตัวตนของคนเหล่านั้นมีหลายส่วนที่ไม่ต่อเนื่องกัน หรือถูกแยกออกจากกันเป็นหลายส่วน อย่างในคนทั่วไปจะแสดงออกแตกต่างกันไปตามสถานการณ์ โดยที่ไม่ลืมสิ่งที่แสดงออกไปและไม่ลืมตัวตนของตัวเอง แต่ในผู้ป่วย DID ความเป็นตัวตนเหล่านั้นจะขาดออกจากกัน ทำให้อารมณ์และพฤติกรรมที่แสดงออกไม่ต่อเนื่องและไม่เหมือนกัน บางครั้งจะรู้สึกรักตัวเอง แต่บางครั้งก็จะรู้สึกเกลียดตัวเอง มีความกดดันเกิดขึ้น มีความทรงจำเกี่ยวกับตัวเองที่ขาดหายไป จึงแสดงออกแตกต่างไปจากเดิมที่เคยเป็น โรค DID เกิดจากพันธุกรรม หรืออาจเกิดจากการมีเหตุการณ์กระทบกระเทือนจิตใจอย่างรุนแรงในวัยเด็ก จึงเกิดเป็นกลไกป้องกันตัวเองด้วยการตัดขาดจากความทรงจำของตน และแสดงออกในอัตลักษณ์ที่แตกต่างออกไป บางครั้งพบร่วมกับภาวะโรคซึมเศร้า หรือเจอร่วมกับประวัติของการถูกทำร้าย โดยคนไข้จะแสดงอาการเมื่อเกิดความเจ็บปวดทางร่างกายและจิตใจ เพราะคนไข้รู้สึกว่าตัวเองอยู่ในภาวะที่ไม่ปลอดภัย การรักษาอาการดังกล่าวจะต้องใช้จิตบำบัดในระยะยาว ซึ่งจะต้องค่อยๆปรับอัตลักษณ์และบุคลิกภาพในระยะเวลาที่ค่อนข้างยาวนาน โดยมีจิตแพทย์เป็นหลักในการรักษา สิ่งที่คนรอบข้างควรทำคือให้ความเข้าใจและยอมรับในสิ่งที่คนไข้เป็น ไม่แสดงอาการต่อต้านเพื่อให้คนไข้รู้สึกยอมรับในตัวเองให้ได้ และอัตลักษณ์ของคนไข้ก็จะค่อยๆกลมกลืนกันได้ในที่สุด ในกรณีของบิลลี่ มิลลิแกน บิลลี่ซึ่งเป็นบุคลิกเดิมนั้นเสียพ่อซึ่งฆ่าตัวตายไปตั้งแต่ยังเด็ก หลังจากนั้นก็ถูกพ่อเลี้ยงทารุณด้วยการจับมัดแขวนบ่อยๆ จึงเป็นสาเหตุทำให้เกิดบุคลิกต่างๆขึ้นมา บิลลี่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคหลายบุคลิก จึงมักสับสนกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เขาเคยตัดสินใจกระโดดตึกฆ่าตัวตาย แต่บุคลิกอื่นก็มาห้ามเขาไว้ แต่ละบุคลิกของบิลลี่ต่างก็พูดด้วยสำเนียงที่แตกต่างกัน และยังมีลักษณะท่าทีเฉพาะในแต่ละบุคลิก ซึ่งแพทย์ลงความเห็นว่าไม่ใช่การแสดงอีกด้วย เขามีถึง 24 บุคลิกในตัวเอง โดย 2 บุคลิกที่จะยกมาพูดถึงคือ อาเธอร์ ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษผู้เชี่ยวชาญด้านเภสัชและโลหิตวิทยา เขามีอำนาจในการกำหนดว่าจะให้บุคลิกไหนปรากฏออกมา และเรเกน วาดัสโควินิช ชาวยูโกสลวาเกียผู้เต็มไปด้วยความเกลียดชัง มีสำเนียงการพูดแบบสลาฟ สามารถอ่านเขียนภาษาเซอร์เบียได้อย่างคล่องแคล่ว และในยามคับขัน เรเกนจะมีอำนาจเหนือที่สุดในบรรดาบุคลิกอื่นๆ อาเธอร์และเรเกนเล่าว่าข้างในของพวกเขาจะมีหลายคนยืนล้อมสปอตไลท์อยู่ อาเธอร์หรือเรเกนเป็นคนตัดสินว่าใครจะได้เข้าไปอยู่ในสปอตไลท์และออกมาข้างนอก ส่วนบิลลี่ซึ่งเป็นบุคลิกหลักนั้น ทุกคนเกรงว่าเขาจะฆ่าตัวตายจึงถูกทำให้หลับอยู่ บิลลี่ได้รับการเยียวยาเป็นเวลาหลายปีจนอาการดีขึ้นในระดับหนึ่ง แต่การหย่าร้างและการโจมตีจากสื่อจากการที่เขาถูกตัดสินให้ไม่มีความผิดในคดีที่ถูกจับ ทำให้โรคนี้อาการหนักขึ้นอีก หลังจากนั้นมีการแบ่งตัวและรวมตัวของบุคลิกต่างๆอีกหลายครั้ง จนในที่สุดก็กลายเป็นบุคลิกที่ 24 ศาสตราจารย์ ซึ่งจิตแพทย์กล่าวว่าเป็นบุคลิกที่เหมาะสมที่สุดแล้ว บิลลี่ในวัย 59 ปีได้เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม ปีคริสตศักราช 2014 ที่โรงพยาบาล Mount Carmel East ในโคลัมบัส โอไฮโอ นั่นเอง จบกันไปแล้วสำหรับเรื่องราวของอาชญากรผู้มี 24 บุคลิกในตัวเอง บิลลี่ มิลลิแกน สำหรับวันนี้ก็หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับความเพลิดเพลินและความรู้จากพอดแคสต์ซีรีส์ CRIME คดีพิศวงกับเกร็ดความรู้ทางการแพทย์ หัวข้อ Multiple Personality Disorder โรคหลายบุคลิกนะคะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ